มันเข้ากับพื้นเนาะ
อื้อหือ มะขามหวาน <laughs> สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ วันนี้ก็พามาหานี่พี่น้อง พามาหามะขาม หารายได้พิเศษพี่น้อง เราจะเอาไปทำ มะขามเปียก เพราะว่าน่าจะสุกแล้วพี่น้องนานแล้วบ่าวเคนเบื้องต้น พาขึ้นไปเก็บข้างบนดกขนาดครับไปเบิ่งข้างบนกันครับไปไป พาขึ้นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ยมะขาม ดกคัก พูดเนาะ ปอโต แต่ตัวยังไม่ทันสุกก็มี
อืม
แต่ตัวสุกแล้วก็มีพี่น้องนี่เลย สวยงามขนาดพูดเนาะ ยังบัวอยู่บ่เขาเอิ้นแบบนี้ สดๆจากต้น ฝักยาวขนาด อุ้ยถ้าว่าแบบนี้เอาไปดองได้ได้นี่เนาะ
อืมกันบีบเบิ่งเนี่ยยังแข็งๆไปดองได้
ยังแข็งอยู่ เอาไปดอง
บอกแกะง่ายพร้อมเปลือกมัน
เนาะ
อืม
ทำมะขามดอง
ดองใส่กระปุก
มากับพ่อน้องเจ้านายเด้อพี่น้องนี่ พ่อยังแข็งอยู่นี่เด้ โอ้ยพอดีดองเลย
พอดีดองเลือกเอา
ปลาท่อ ยอดเลย ปาดพี่น้อง มะขาม โอ้ย ดกคัก
สุกแล้วนี่ มันเข้ากับพื้นเนาะ
หือ มะขามหวาน
<laughs> ขามหวานบ่
หวานดุเนี่ย
หวานด้วย
แกเจ้าประเด็กเลยเนาะ
เด็ดเจียวมาเนาะเฮาก็ได้
เจ้าประเด็กมาคักขนาดเลย เอาไปดอง
หนัง
เลือกเอาพี่น้องเนี่ย
ดังอ่ะ โอ้เลือกเยอะแยะ
นี่เด้
เลือกจักสิเลือกไม่ได้
นี่เด้
เลือกก็บ่ถึก
ตัวซุก ตัวซุกก็มี เอาเลือกเอา ตัวนี้เราจะไปเอาทำมะขามเปียกรุ่นนี้ ดำๆเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นแข็งๆนี่เราจะเอาไปดองอุ้ยอันนี้สุกมาแล้ว อืม นี่เด้ มาเก็บก่อนพี่น้องดกคักดกแน่ไอ้หมดเลยข้างหลัง ปอจ้ะ พู เอากิ่งเดียวพอเลยที่นี่ เอากระสอบพุ่นมาใส่ รุ่นนี้
สอบอีหลีเลยรุ่นนี้ครับ
ปอที่ดอกเนาะ
เลือกบ่ว่าบ่ไหวมะขามดกโพด
ดงมะขาม เอาเลยใส่กระเป้เลย ขึ้นง่ายไหนตัว
นะครับคุณเนาะ
อากาศดีขนาดข้างบนนี่ เขียนใส่ตะกร้า ออนซอนฟักเพื่อนเนาะ
เออแล้วครับ
ปานมะขามพัน เนาะ พี่น้องโอ้ยสุกแล้วแบบนี้ เป็นสีเขาเอิ้นอย่างสีต้นๆฮะสีออกเทาๆเนาะ สีต้นๆ
เป็นทางครับพระ
สีต้นหรือสีเทา
โอ้ย ดูไปแล้วทาง
<laughs> สุกมาแล้วเนาะ ตัวบสุกเขาจะเอาไปดองอันเดสั่นก็แก๊กก็แก๊กเลย พี่น้องพี่น้อง สั่นเสียงดังเลย
อืม
สุกมาแล้ว เก็บปุถึกเลยจักสิเก็บงานใดก่อน
เป็นได้แต่ละหอ
หลายคักหลายแน่ เอานี่แหละ เดี๋ยวสุกเขาก็เมาอีกนี่ เขาเอาไป ดองก่อน ตัวที่ดองได้ โอ้ยเป็นบัวแบบนี้
ดอก นี่ทรงนี่ดอกได้นี่ทรง
อืม อือหือ ปัดโต้
เฮ้ยกินแล้วคอยอีกแก้วแก้วเด้ มีแก้วเด้มีแก้วแล้วเขาก็ยอมเจ้าแหละ
ส้มคัก <laughs>
กินเบียวๆไม่ได้สมโพธ
ส้มคักส้มแน่ แซ่บดีแต่ว่า โอ๊ตงานนี่
เก็บอยู่นี่พอหานาที
มะขาม มะขามก็ห่างพะโลเนาะ อยู่แต่ยอด ทางล่างเป็นน้ำพี่น้องบ่เป็นอย่าง
นี่บ่
<laughs> พี่น้องเป็นห่วงเด้ดิพาขึ้นสูงหลายเด้อว่าเลย ลูกยังน้อยอยู่เด้อผู้ใดก็ได้ <laughs> อ๋อ
น้ำกูไปติดได้เสียบอกเลย
ลึก โอ้ วิวสวยขนาดเลยข้างบนนี่
เออส่ง
สาวติ๊กบ่ได้มานำพี่น้อง สาวติ๊กมาขึ้นนำบ่ได้ ให้เพิ่นอยู่เฮือน รอแกะมะขามอยู่เฮือน โอ้ยสุกมันแล้ว เนาะ รายได้พิเศษพี่น้อง รายได้พิเศษ เก็บมะขามทำมะขามเปียกทำมะขามดอง เก็บแป๊บเดียวแล้วนี่
เดียว เยอะขนาดนี้
พอจะนายเอาตะกร้าไอเอากระสอบมาใส่เลยพี่น้อง
ครึ่งนึงเลยแป๊บเดียว
ดกคักดกแน่
เลือกเอาก็บ่ถือ
เนาะจักสิเอาฟักใด โอเคจักที่ถ่ายจักที่เด็ดเนาะ ดิ ได้เป็นพวงเลย โอ้ยบ่มีใบเลยเนาะข้างบน มีแต่ฟักล้วนๆ โอ้เมื่อต้นนี้ได้หลายบาทอยู่พี่น้องมาทำมะขามเปียก ตลาดถ้าสิบบาทน้อยๆดีเด้อ น้ำตาเพิ่นขาย ไปซื้อให้สาวติ๊ก สิบบาทปั้นเดียวนึง จักฟัก รวมกันบ่ฮอดสิบฟักซ้ำบ่ เพิ่นบีบบีบเข้ากัน ฝักงามงาม ตัวใดที่ว่ายัง เก๋เต็มที่โอ้ยเฮาก็ไปเฮ็ดแจ่วปลาเด็กตัวเมื่อนี่ แจ่วปลาเด็ก ปลาเด็กตุ้งหรือปลาเด็กโหน่ง
ไม่ได้เลือกเลย ไม่ได้เลือกเลย
ไม่ได้เลือกเลย
เลือก
ไปเลือกอยู่เฮือน
ที่
มาอีกทีรอบหน้านี่แก่เต็มที่ได้ดีเนาะเริ่มเริ่มหล่น
เริ่มล้น
นี่จะเอาไปเลือกเฮ็ดเอาพี่น้อง
พอดี
ไปดองนำ อ๋อเถอะ เกาะดีๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ขึ้นมานำเบาเคนแล้วฮะ <laughs> เกาะดีๆเด้อ มันสูงเบ้อ ขาเมื่อเอาหมกมี่นำ เนาะหมกมี่อยู่ใกล้ๆ เอาไปซุป ซุปหมกมี่ตำกินเมี่ยงก็ได้เนาะ สติ๊กเห็นว่าอยากตำเมี่ยงซุปหมกมี่อยู่
เอาแต่แต่ปอกหมากมันอยู่ติด
<laughs> มันสุกเลย แกะง่ายเนาะถ้าเราเอาไปดองก็ได้
แกะง่าย
เบิ่งจาก ฟักมะขามนี่
มันยาวๆตรงๆ
มันเป็นข้อเล็กๆน้อยๆเนาะปรุงฟักนี่
ใช่แล้วมะขามดองอ๋อนี่
เนาะฟักยาวๆแบบนี้เนาะ
มันยังไม่ทันสุก
มันยังไม่ทันสุก
มันก็มันแก่พอดี
บางง่าบางกิ่งก็สุกเลยบางกิ่งก็ยังพันสุก
เออบางกิ่งก็สุก ยังเนียนติ๊บเลย
บ่คือกันอืม
กิ่งเนี่ยเอาไปดองคักขนาด
แต่ง่าง่าที่บอกเคนเก็บนี่สุกเลยพี่น้อง สั่นดังกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กเลย อ๋อ เต็มตะกร้าเลย โอ้ยลมดอกนี่ ลมเย็นขนาด ฮอดงาดิขนาดเก็บเต็มตะกร้ายังยังโบนั่นอยู่ นี่คือเก่าอยู่ปานบริเก็บ
ทีนี้เอากระสอบมาใส่
เนาะ มันน้อยโพด งาเดียวพอเลย เก็บหมดต้นนี่เอากระบะมาใส่รถ หลายปานนี่ โอ้สิเต็มกระเป้แล้วตัวฮะ
โอ้ แป๊บเดียว มันหลาย
เนาะมึงง่ามาขามพี่น้อง
โอ้สุกไปเลยงานนี้
สุกคนละบะ สุกเอา
ไปเลือกเอานี่
ไปเลือกเอาไปดัดแปลงเอา โพดโพบักโมบักแตง ขยับแรงก็บ่ได้ เดี๋ยว อึ๊บ เอาเขาปีนไปเลยแท่นี้ พูดหน่อยโอ้ยพี่น้องวิวนี่
โอ้ยลมมาเย็นไม่บ่อยวะ
เย็นมาป้าแต่เป็นโยกดีนะ โอ้ยทางหลังมีเขาสวยขนาดเลย บรรยากาศข้างบนนี่ อ่าของพ่อเจ้านายเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
อ่าเต็มไว้ขนาดเบิ่งมะขามยังบ่ไปใส่บาใส่อยู่พวก
<laughs>
ยกคักโอ้ยงานนี่ เมื่อจะง่าบ้าน
เอาเนี่ยมีดอยู่ข้างใต้พอ เต็มแล้วมะขามก็ได้
โอ้ยนี่แบบนี้ บัวมันเลยเนาะ
อืม
สุกมันเลย นี่เอาง่านี่ง่าก่อน
มีกรรไกรน้อยเนาะหนีบแต๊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 บนะ
อืม ปอกง่ายอยู่เนาะ ผู้นั่นนะมันปอกอยู่เนาะ ปักเป็นยาว ปานมะขามเพิ่นปลูกขายเนาะ
อืม
โมแม่นเด้อพี่น้องนี่ มะขาม เปรี้ยวนี่แหละมันขึ้นเองตามธรรมชาติต้นปากไง คุณเนาะ มันจะฟักงามๆตะวะตะไหว มาเด้อ ไผอยาก มะขามจวดๆไผอยากเอาไปทำมะขามดองพี่น้องดกคัก
มาเป็นย่านเต็มอยู่กับบะรถนี่
เต็ม กระบะมาใส่ดิกระเต็มรุ่นนี่ อ๋อเถอะ
แต่มันยังน้อยผมบ่เห็นเนาะ
อืม
แต่มันยังน้อย
เอามาเบิ่งอยู่ตอนน้อยฮะบ่บ่ทันน้อยๆแฮงได้แต่ว่ามันก็เริ่มมานั่นแหละ อยากได้แบบตอนน้อยๆเลยเนาะ
อืมบ่บ่ทันมีเม็ดนะ
ทันมีเม็ดคุณเนาะแป๊บเดียวเต็มตะกร้าเลย อืมเดี๋ยวพากันลงข้างล่างก่อนพี่น้อง อยู่ข้างบนนานไม่ไหวเสียวเสียวเสียว ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่าง พากันลงมาแล้วครับ เดี๋ยวนี้เขาจะเอาใส่กระสอบไป อีก โอ้หลายครับขึ้นแป๊บเดียว ใส่กระสอบไว้ก่อน บ่าวเคนที่ขึ้นไปเอาหมกมี่ เอามือให้ ลูกๆหลานๆกินพุ่นนะ มีสุกพี่น้องสองหน่วย
คาต้นเลย
สุกคาต้นเลยแซ่บแบบนี้ ขึ้นมันปุ่มมันนี่แล้วเนาะ
อืม คือง่ายต้นมะมี งามมันหลาย
โอ้ย พอดีเมี่ยงแบบน้อยโพดเนาะ
น้อยพุ
โอ้ย หลวงวิญญาณลิงอีกแล้ว
<laughs> แล้ว
ลิงก็
โอ้ฮอดน้อยบักมีแล้วพู
เหนื่อยเลยก็เนาะแบบนี้
น้อยไต่ก่อนก็ได้เดี๋ยวโยนลงมาเดี๋ยวครับเอา เด็ดเด็ดได้ก่อน เดี๋ยวปิดปิดไว้ อ่ะลงมาแล้ว
สุกแล้ว เนี่ยมันโยนมาได้มันสิช้ำ
<laughs> ได้เนี่ย ชิบโอ้
ดีงามเลย
มีอย่างวะนี่วะ
มีป้ายแบบนี้อย่างนี้
หน่วยหนึ่ง สองหน่วยมันเป็นหน่วยเมี่ยงหน่วยอยู่กลาง
นี่ อันนี้ ให้สติ๊กเอ็ดเมียง โอ้แมงเจาะเลย
มือสองมือก็น่าสุด
พอดีบ่ม ได้ของยากของกินอีกแล้วพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ที่พากันเมื่อแล้วครับได้ของกินแล้ว มะขามนี่ให้สติ๊กปอก เลือกตัว ดองกับตัวเอส มะขามเปียกพี่น้อง เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ